นั่งหน้าได้ไหม
ได้เดี๋ยว
มาทุกทีจะมาเมาอะไรวันนี้
ได้
ไปใกล้ๆไม่ไกล
ขาวจบ เออมันไม่ไกลแป๊บเดียว
นิดเดียวเอง
เออทำไมไม่ให้ใบนั่งข้างจันล่ะ
อย่านะหันเนี่ยกูหันปั๊บ โพสเลยค่ะ
ขยะข้างในดีกว่า
พี่ไก่ขยะให้เราไปทำไมนั่งขยะเหรอขยะหมดเลยไม่ได้ ทำไมไม่เอาเลยเหรอ ไม่ อันนี้เหรอ
เออไอ้พวกนี้ก็หัน
เพิ่งซื้อหมอไม่เอา
ไม่ใช่จอยเลย
มาถึงเหนื่อยมาก ไม่ไม่ไม่ใช่แต่ว่า
เหนื่อยมากกินน้ำหมดไปขวด
พี่ก้องขากลับมานี่ไหมคะเด็ก
ไม่เดี๋ยวนี้เราไม่ใช่
ๆบายจ้า
ทุกคนที่ออกนอกบ้าน